ายใน 6 ชั่วโมงเนี่ยทำยอดไปแบบ 20 กว่าล้านนะฮะนั่นคืออาตี๋รีวิวหรือว่าตี๋โอของเรามา collab กันกับโดมนะในสายที่เป็นเซเลบริตี้นะครับมาเจอกับ super creator และในเมื่อช่วงนี้เนี่ยผมก็มาเน้นเรื่องของการลดน้ำหนักออกกำลังกายแล้วทุกคนอาจจะมีภาพชินตาของผมในเรื่องการใส่แบบเสื้อวิ่ง ชุดวิ่งที่เป็น Adidas ทั้งตัวนะฮะวันนี้เราก็ต้องขอบคุณ Adidas Thailand ด้วยที่ ให้การอนุเคราะห์นะครับ มีคูปอง gen code แหลกลานเลยที่สำหรับ เอามาลดแบบหนักๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเห็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้ๆของ Adidas แบบที่โดมใส่เนี่ยลด ตั้งแต่ 30 ไปจนถึง 50% ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าวิ่งกางเกงวิ่งกางเกงขาวจะรัดรูปไม่รัดรูปเสื้อวิ่งจะขาวจะดำจะ ทุกอย่างที่เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ Adidas จะมาลดหมดเลยนะยังไม่พอยังมีแก้วเก็บความเย็นนะครับเนี่ยแบบเนี้ยของเยติก็จะมาลดด้วย1 ทุ่ม อันนี้ผมได้ข่าวว่า มันมีแบบอันถูกสุดอะ99 บาทของแท้นะฮะของลิขสิทธิ์นะโหดมากอันนี้โหดมากผมว่ามันแน่เย็นเนี้ยพูดกันผมว่าเสียงแหบอะ <laughs> น่าจะสนุกครับก็ อยากจะคืนกำไรให้กับแฟนๆทุกคนด้วยก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่ ไลฟ์กางเกงขาวจนถึงวันนี้ก็ <coughs> engagement ต่างๆอะไรต่างๆก็ถือว่าได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับการเข้าถึงต่างๆก็ดี feedback ระหว่างผมกับแฟนๆใน TikTok ที่แต่ก่อนผมไม่ค่อยได้เล่นน่ะก็เรียกว่าดีขึ้นมากๆวันนี้คืนกำไรให้ทุกคนนะใครชอบสินค้าเกี่ยวกับออกกำลังกายสินค้า outdoor ลืมบอกรองเท้าวิ่ง trail จากคีนก็มีนะหรือว่าใครเป็นสายแฟชั่นพวกชอบใส่แบบ street กางเกงแบบ baggy ใหญ่ๆหน่อยแล้วก็มีรองเท้าเป็นแบบรองเท้าเหมือนคล้ายๆรองเท้าคีนรู้จักใช่ไหมฮะรองเท้าเดินป่าจากสหรัฐนะดังเลยแล้วก็ยี่ห้อดีมากของดีนะครับ ก็จะมาในราคา ที่แบบ ว้าวซ่ามาก 3-50% นะ ที่ผู้ใหญ่ทางแบรนด์เขาแจ้งกันมาแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางช่องผม1 ทุ่มนะที่นี่แหละที่นี่แหละ1 ทุ่มนะฮะตะกร้าปลิวกันว่อนแน่นอนเตรียมตัวครับถูกและดีครับ อ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าและในขณะที่ผมขอเตรียม breakfast เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปลุยกันต่อนะฮะ คงไม่มีอะไรมากผมว่า ซัดไข่ดาว สัก3 ใบน่าจะอยู่ มา เดี๋ยวเราเอาน้ำมันลงเลย ไหนใครวันนี้ใครจะรอ F อะไรกันบ้างกดหัวใจกันมารัวๆนิดนึงว่าเย็นนี้ทุ่มหนึ่งเราจะเจอกันไหมครับถ้าเจอกันหัวใจรัวๆมาให้ผมนิดนึงมา สวัสดีทั้ง300กว่าท่านนะครับ มีคนถามทำไมแก้วกาแฟใหญ่จัง <laughs> มันเป็นแก้วแบบเหมือนเก็บ มันแก้วสองชั้นนะมันเลยดูใหญ่แต่จริงๆน้ำมันอยู่ข้างในก็ไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ พี่โดมอะไรนะพี่โดมบอกว่า พี่โดมขอ เป้ขอฝากร้านปูเป้ซักรีดรามอินทราได้เลยคุณเป้ เอาเลยครับฝากได้เลยครับ ในระหว่างนี้ก็ขอทำ อาหารเช้าง่ายๆไปด้วย เดี๋ยวต้องออกไปเทรนนะ โอเค สัก3 ฟองน่าจะอยู่ แล้วก็ อยากใส่พริกปาปริก้าเข้าไปหน่อย แล้วก็ปิดฝาซะเลย มันจะได้ ข้างล่างไม่เกรียมแต่ข้างบนสุก สวัสดีนะครับทุกคนนะครับก็ประชาสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับตอน 1 ทุ่มที่นี่นะฮะช่องนี้เลยนะฮะ ผมกับ TikTok Shop นะครับ Thailand รวมถึงAdidas นะครับ Thailand นะครับก็เอาสินค้า Adidas ทั้งตัวเลยนะเหมือนที่ผมชอบใส่เนี่ยกางเกงวิ่งเสื้อวิ่ง มีหมดนะครับเสื้อคลุมแจ็คเก็ตรองเท้าวิ่งรุ่นดีๆด้วยนะแอบกระซิบให้ฟังเลยมาลดสูงสุดถึง 50% นะฮะก็ สนุกสนานแน่นอนเย็นนี้นะครับแล้วจะมีการ collab ระหว่างผมกับคุณตีรีวิวอีกด้วยนะฮะก็เป็นคุณตีโอของเราเนี่ยแหละ super creator ที่ โอ้โหคนนี้เขาโหดมากอะ่ะ เป็นคนไทยคนแรกที่เขาไลฟ์ขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไอที แล้วก็6 ชั่วโมงรู้สึกเขาจะทำยอดไปตอนนั้นสูงสุดนะครับ20 กว่าล้าน26 27 ล้านนะจำไม่ผิดอ่ะ เขาก็จะมาเข้าร่วมกับผมด้วยนะนี่ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ collab กันที่แบบ ผมว่าสนุกแน่ จริงๆอยากจะคืนกำไรทุกคนด้วย ตะกร้าปลิวกันว่อนแน่นอนยังไงก็เย็นนี้รอนะฮะ ปากครับเย็นนี้ทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งเจอกันที่นี่ ช่องโดมเนี่ย DO-ME ในระหว่างนี้ก็กินบลูเบอร์รี่ไปด้วย เพราะเดี๋ยวนี้เสร็จนี่ผมจะต้องไป train นะฮะก็คงคุยกับทุกคนได้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง สวัสดีทั้ง 1,500 คนนะครับ มีคนถามแกงอะไรอย่างเจ้า <laughs> ทอดไข่ดาว นะครับ เห็นแฟนๆพูดเหนือมาผมคิดถึงเชียงใหม่มากเลย คือเป็นคนชอบภาคเหนือจริงๆชอบทุกภาคอ่ะเหนืออีสาน ใต้เพราะว่าผมทัวร์ตั้งแต่เด็กอะครับแล้วก็ผมเดินทางตลอด ตั้งแต่15มาผมก็เดินทาง ทั่วประเทศเลยจริงๆแล้วโดมเคยไปทุกจังหวัดนะทั่วประเทศ แล้วก็เล่นมาแล้วทุกจังหวัดด้วยคอนเสิร์ตอะ ก็เลยทำให้แบบหลงเสน่ห์ในแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะเหนือ ก็ผูกพันครับเพราะว่าเคยไปซื้อที่พักอาศัยแล้วก็ มีเพื่อนสนิทนะครับที่เป็นคนเหนือเยอะนะครับ แล้วก็ใต้ด้วยนะครับใต้นี่อย่างกระบี่ภูเก็ตเนี่ยผมก็จะมีเพื่อน สนิทอยู่เยอะนะครับอีสานก็ด้วยนะผมก็จะมีเพื่อนสนิทรุ่นเป็นรุ่นพี่ที่เคารพนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นอุดร อยู่เยอะโอ้หล่น อยู่เยอะนะฮะ ก็เลยทำให้ ไปไหนแล้วค่อนข้างแบบ เข้าถึงวิถีท้องถิ่นหน่อยเพราะว่า พี่ๆเขาก็เป็นเจ้าถิ่นเขาก็ มารับน้องอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะให้น้องกินอะไรอร่อยอร่อยโชว์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับกับผมอะนะก็ มันเลยทำให้เราได้เรียนรู้วิถี ของแต่ละ ภาค ไม่เมื่อกี้พี่เขาพูดภาษาเหนือกับผมคิดถึงอาหารเหนือ <laughs> ผมชอบ โอเคมีคนออกมาอุดรบ่อยๆนะครับผม เคยมาตลาดกิมหยงหาดใหญ่โอ้ยบ่อยเลยครับกิมหยงนี้ไปตั้งแต่อายุเด็กๆเลยแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปเล่น ในนาม Mission 4 มานะครับไปกันหมดเลยทั้งผมทั้งเจมส์ทั้งจอห์นนี่ ไปหมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินไปด้วยนะ เพราะว่า เครื่องปรุงผมก็จะโรยแค่เกลือพริกไทยนะเป็นหลัก สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ 1,100 คนที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ มีคนบอกยิ่งรักเธอยังร้องได้นะขอบคุณมาก ถ้าเจอกันเดี๋ยวเราลองด้วยกัน น่าทานอีกแล้ว พี่โดมเปลี่ยนกางเกงเถอะค่ะ กับเจมส์สนิทกันไหมครับจริงๆมันสนิทตั้งแต่เด็กนะครับก็มีช่วงโตๆเนี่ยที่มาห่างกันบ้างว่าแต่ละคนก็แยกย้ายไปทำธุรกิจไปทำอะไรของตัวเองนะครับส่วนผมก็ ยัง คง โลดแล่นอยู่ในวงการที่ผมรักต่อไป โตมาในยุคของพี่โดมขอบคุณมากเลยจ้ะ ยุคไหนจริงๆพี่มีหลายยุคนะยุค RS ยุคแกรมมี่ ยุคพี่เล่นละคร ยุคไหนไม่รู้ แล้วมันแปลกตรงที่ว่าแฟนคลับของผมอะครับของโดมอะนะมันก็จะแบ่งเป็น3ยุคด้วยนะ อย่างช่วงน้องๆที่แบบตอนนี้เขา20ปลายๆอย่างเงี้ยอันนั้นชัวร์ว่าเขาเป็นแฟนคลับในยุคเล่นละครละช่วง10ปีหลังเนี่ย ก็จะ ชอบเราตอนที่เราเล่นเป็นแวมไพร์อะไรเงี้ยเล่นเรื่องรักไม่มีวันตายแล้วก็เล่นเรื่องอื่นๆแต่ถ้าเกิดคนที่จะเป็นแบบอายุประมาณ30กว่าเป็นแบบแนวแบบทำงานออฟฟิศแล้วอะไรเงี้ย บางทีก็เป็น director เป็นครีเอทีฟเป็นอะไร มาเป็นแฟนเราอันนั้นเราจะรู้เลยว่าคือยุคแกรมมี่ตอนนี้เป็นโนโลโก้นะครับเพราะว่ามันก็ประมาณ15ปีที่แล้วก็เป็นยุคที่ คนวัย30กว่าตอนนี้กำลังแบบเรียนมหาลัยกันอยู่อะแล้วก็พวกผมก็ชอบทัวร์ โดมก็จะไปทัวร์ campus ทั่วเลยฮะไปศิลปากรไปเกษตรไปแบบเล่นหมดเลยตอนนั้นก็ทุกมหาลัยอะส่วนใหญ่ม.สารคามยังเคยไปเล่นเลยครับ วัดได้จากอายุ <laughs> แต่ถ้ากลุ่มไหนที่แบบ อายุไล่ๆผมอย่างเงี้ย30ปลาย40กว่าอย่างเงี้ยนะ อันนั้นชัวร์ว่าเป็นแฟนมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มคือยุค RS <laughs> ก็ประมาณนั้น มีคนถามมานะฮะคุณ ตองนะถามว่าทานอะไรครับผมก็ดาวไข่ทาน3ใบนะครับง่ายๆเลย เพราะเดี๋ยวผมจะต้องออกไปเทรนไปวิ่ง ไม่อยากจะทานเยอะมาก เดี๋ยวจุก นะฮะ มีคนบอกอยากเห็นผมตัวจริงไม่เคยเห็นหรอ จริงไหมเนี่ย มีคนบอกยุคแรกเลยค่ะใครยุคไหนบ้าง3ยุคนี้แสดงตัวให้หน่อยได้ไหมครับ URS ยุคแกรมมี่ที่เป็นโนโลโก้หรือว่ายุคที่ผมมาเล่นละครแล้ว หนูยุค40ไปปลายด้วยนะเดี๋ยวก่อน อันนี้คืออายุใคร อันนี้คืออายุใคร อายุผมหรือว่า <laughs> อายุแฟนคลับครับเนี่ย มีคนบอกว่ารักไม่มีวันตายเนี่ยดูจบในทีวีหนูหาซื้อแผ่นซีดีมาดูจนจบ มาดูจนสะดุด โอ้โหแผ่นเป็นรอยอย่างเงี้ยเหรอครับ เรียบร้อย ยังมีเวลานั่งกินกาแฟคุยกันต่อ <coughs> อ่านคอมเมนต์ไปด้วย เคยเห็นคุณแอลมอนบอกคุณแอลมอน on tour เห็นกันเราพบกันที่ไหนครับคุณแอลมอนคุณแอลมอนเจอโดมที่ไหน คุณท็อปบอกว่ายุคเล่นคอนเสิร์ตที่ MBK โอ้โหสุดยอด นั้นคือยุคแบบ ยุคเบิกเนตร ยุคแบบ ยุคยังแบบเดิน ตาใสแบบหน้าเอ๋ออยู่อะผมว่า คุณปอปาบอกว่าเคยเจอพี่โดมมาเล่นคอนเสิร์ตที่โรงเรียนค่ะ โรงเรียนอะไรจ๊ะบอกพี่โดมหน่อย ยุคเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับคุณเหมียว สุดยอดเลยอะ สมัยก่อนมันจะใครที่เกิดเป็นนักร้องในยุคนั้นนะจะรู้กันว่า ระหว่างรายการสองรายการที่เป็นเหมือนกับ รายการรูปแบบเดียวกันแต่อยู่คนละช่องเนี่ยอันแรกก็คือรายการโลกดนตรีนะครับจะอยู่ทางช่อง5อีกรายการก็คือ7สีคอนเสิร์ตก็จะอยู่ทางช่อง7ซึ่งสองรายการนี้เขาก็จะเหมือนกันเลยแหละแทบจะเรียกว่าเป็นแข่งกัน ทีเนี้ยเวลาเล่นน่ะมันจะเป็นรายการคอนเสิร์ตช่วงเที่ยงนะครับมันจะเริ่มประมาณ 11 โมงกว่าจนถึงแบบ บ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยก็จะจบประมาณชั่วโมงอ่ะนะฮะที่ศิลปินได้เล่น มันจะเป็นเวลาที่ร้อนแบบ ร้อนมากๆอ่ะ นะแต่ยังดีที่มุมของทางโลกดนตรีเนี่ยเขาจะ อัดกันตรงททบ5ก็ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็คืออยู่ตรง สถานีรถไฟฟ้าสนามเป้าอ่ะนะครับ BTS สนามเป้าลงมาก็จะเห็นซ้ายมือว่ามันจะเป็นททบ5อยู่โลกดนตรีจะจัดอยู่ลานหน้าตึกตรงนั้นนะแต่ก่อน ซึ่งโอเคมันก็ยังพอมีเงาตึกอะแต่เจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือ คิดง่ายๆก็คือ BTS หมอชิด ลง BTS หมอชิดปุ๊บเลี้ยวเข้าซอยไปหน่อยเดียวก็จะเป็นสถานีโทรทัศน์ช่อง7แล้วเขาก็จะมีพื้นที่ว่างๆด้านหลังซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นตึกใหม่ของช่อง7นะฮะตึกที่ปัจจุบันเนี่ยเวลามีผมไปถ่ายรายการไปอัดข่าวก็คือตึกนั้นนะ มันจะสะท้อนเงาของกระจกของอาคารหนึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอาคาร ตึกแบบ Sunflower มั้งถ้าจำไม่ผิดตรงวิภาวดีจะมีตึกทันตะวันอันหนึ่งอยู่ชื่อตึก Sunflower อะไรเงี้ยเนี่ยแล้วด้านนอกเขาจะเป็นกระจกที่เป็นกระจกแบบ เคลือบประหลอดอะ โอ้โหแล้วบอกได้ว่าที่เห็นว่าบางคนใส่แว่นตาขึ้นไปร้องไม่ใช่อะไรครับคือเงาพระอาทิตย์อะมันสะท้อนกระจกมา สำหรับคนที่เล่นเจ็ดสีนะแล้วจะเป็นอะไรที่ทุกคนแบบพอแบบเอาเทปสมัยก่อนมันเป็นเทปนะบันทึกภาพคอนเสิร์ตมาดูทุกคนจะร้องแบบตาแบบหน้าตาหยีแบบ หน้าตาหยีเกหมดอะเพราะว่ามันสะท้อนตึกนะครับอันนี้ก็เล่าแชร์ให้ฟังว่า แต่ก่อนมันนอกจากเจ็ดสีก็มีโลกดนตรีด้วย มีคนบอกอย่าไปบอก เดี๋ยวเขารู้อายุเรา <laughs> ไม่เป็นไรครับยิ่งรู้ยิ่งรู้ยิ่งว้าวดีว่าเฮ้ย ถ้าเราอายุแบบเยอะแล้วแต่ว่าเรายังแบบสุขภาพดีฮะยังดูดีได้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี 11:22 แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีผมต้องไปแล้ว มีคนบอกชอบเพลงยิ่งรักเธอ ยุคเด็กผ่าเหล่า มีคนบอกสมัยคุณโดมใส่เสื้อพละสันติราษฎร์มาเล่นสเก็ตสนามสูบ โอ้โหอันนี้แสดงว่าสุดยอดมากแต่ว่าขอแก้นิดเดียวครับเสื้อพละจะเป็นของโรงเรียนปณพันธ์วิทยานะครับไม่ใช่สันติราษฎร์เพราะว่าโดมเรียนปณพันธ์คิดดูแล้วกันปณพันธ์อยู่ปากทางลาดพร้าวอ่ะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเซนต์จอห์นอ่ะ แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ว่า ผมไปเล่นสเก็ตสนามศุภ <laughs> ตั้งใจเรียนมากเด็กชายโดม มีคนบอกชอบเพลงเวลาค่ะชอบเพลงด้วยสองเราค่ะ ชอบเพลง ดื้อว้าวเพลงดื้อนี่มันเพลงแรกเลยนะ มีคนบอก40บวกยุคหล่อสวยไม่ต้องศัลยกรรมใช่เลยเพราะแต่ก่อนมันไม่มีศัลยกรรมนะครับแล้วถ้าเกิดแบบพอมาสักพักมันเริ่มมีก็ไม่กล้าทำอีกเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่เห็นไปทำออกมาไม่ค่อยจะดีอ่ะ อาจจะด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นยังไม่เหมือนตอนนี้นะฮะ <coughs> มีคนบอกเคยไปทั้งสองรายการ พี่โดมมาวิ่งสวนลุมบ้างไหมครับไม่ได้ไปเลยอาจารย์เพราะว่า พี่โดมอยู่ทองหล่อเนาะมันใกล้สวนเบญมากกว่าสวนลุมไปแล้วรถติด แต่ถ้าบ้านเสร็จอะก็คงไม่ได้มาวิ่งสวนเบญเหมือนกันก็คนอยู่แต่สวนรถไฟนะครับ เพราะบ้านผมเอียงไปทางสวนรถไฟมากกว่า <coughs> อยากจะ ฝากข่าวอีกนิดนึงนะเป็นโอกาสที่ดีแหละผมว่าสำหรับทุกคนเลยอ่ะโดยเฉพาะคนที่ตามผมผมเชื่อว่าก็คงชอบออกกำลังกายชอบวิ่งเย็นนี้นะฮะผมกับ TikTok Shop นะครับแล้วก็ Adidas Thailand นะครับเราร่วมกันนะฮะจัด ซุปเปอร์อภิมหาโปรโมชั่นเลยฮะกับสินค้า Adidas นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงวิ่งเสื้อวิ่งเสื้อคลุมกันลมรองเท้าวิ่งรุ่นดีๆหมดเลยนะเอามาลดสูงสุดถึง 50% เนื่องในโอกาส Payday เย็นนี้นะฮะ 1 ทุ่มตรงช่องนี้เลย DO-ME นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีสินค้าที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็น Smart Watch นะฮะเท่าที่ทราบตอนนี้มีหลายแบรนด์เลยแต่ที่น่าสนใจได้ข่าวมีเสี่ยวมี่ด้วยรุ่นที่แบบจับพวกความดันอะไรได้ด้วยอ่ะรุ่นนั้นผมว่าดีมากเลยแล้วก็ ยังมีแบรนด์อื่นๆที่เป็นเสื้อออกกำลังกายที่ราคาอาจจะย่อมเยาวกว่าหน่อยแต่คุณภาพสูงย้ำนะครับมีเรื่องแก้วใส่น้ำกระบอกใส่น้ำเก็บความเย็นนะฮะได้จากเยติมาแบรนด์แท้ 100% แต่ได้ข่าวว่าเยติเขาแบบทุ่มทุนมาก เหลือใบละ99อ่ะแต่อาจจะบางรุ่นนะอาจจะจำกัดรุ่นนะเดี๋ยวต้องรอดู 1 ทุ่มตรงนะครับวันนี้ที่ช่องผมนะครับก็ ลืมก็ยังมีรองเท้า Keen Keen นะครับเป็นรองเท้าเดินป่ารองเท้าวิ่ง trail สำหรับใครสายวิ่ง trail เนี่ยห้ามพลาดวันนี้มี Keen มาเข้าร่วมด้วยนะครับก็เหมือนกัน30 35จนไปถึง 50% มันแน่นอน1 ทุ่มเจอกันเดี๋ยวผมขอตัวไป train ก่อนนะครับวันนี้มีภารกิจไปวิ่งก่อน1ชั่วโมงแล้วก็ weight train ต่อแล้วเดี๋ยวผมกลับมาเตรียมตัวแล้วเจอกันเย็นนี้นะครับไลฟ์ในช่องนี้1 ทุ่มนะทุกคนนะยังไงฝากแชร์ข่าวไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะแล้วก็ยังไม่รู้ว่า สินค้าจากทาง Adidas หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่พูดไปเนี่ยเขาจะมีสินค้ามาเข้าร่วมอะไรแบบนี้อีกไหมนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง TikTok Shop ที่ทำอะไรดีๆแบบนี้คืนกำไรให้แฟนๆผมในช่องด้วยนะครับต้องขอบคุณอันนี้ส่งกางเกงขาวตั้งแต่วันนั้นทำให้พวกเราวันนี้ได้มา ซื้อของถูกกันในวันนี้นะฮะถูกมากๆอะผมเห็นรองเท้าวิ่งแบบที่ผมมีแบบอย่างเงี้ย มันมีหลายรุ่นอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะมีตัวที่รองกว่านี้หน่อยหรือตัวที่เทียบเท่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ลดแบบโหดมากอะ่ะ คือรองเท้าวิ่งลด 30% อย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่ามันลดเป็นพันอ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่าเตรียมตัวไว้เลยนะครับ เตรียมตัวรอไว้ได้เลย เพราะว่า สินค้ามีจำนวนอยู่ประมาณนึงเหมือนกันไม่ได้มีน้อย แต่ว่า ไม่ได้มีเยอะ ก็หมด แน่ๆล่ะ ผมว่าน่าจะหมดเร็วด้วย รอติดตามแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัว ไปเตรียมตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน เย็นนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันครับ